สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้มาพบกับช่องอ้ออีซูซุนะคะ วันนี้จะมาส่งมอบรถนะคะ ให้กับบริษัทแสงมิตรนะคะ ตัวนี้จะเป็น Isuzu FTR นะคะ 240 แรงม้านะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อเลย อันนี้ก็คือที่เห็นนี่ก็คือกำลังจะไปที่บริษัทลูกค้ากันนะคะ เพราะว่า ของบริษัทลูกค้าก็คือติดตั้งเครน unit ด้วยนะคะ แล้วก็เราจะไปรอเจ้าหน้าที่นะคะ จะมีเจ้าหน้าที่มาสาธิตนะคะ อันนี้เดี๋ยวพาดูรอบๆคันดูก่อนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นรอบคันเลยนะคะ กระบะนะคะก็จะเป็น 6 เมตรนะคะ ความยาวของกระบะนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระบะ ต่อคอกนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเครนนะคะ เป็นเครน unit นะคะ เพราะว่าลูกค้าพี่อ้อ request มาขอเป็นเครน unit นะคะ อันนี้ก็คือนี่ค่ะเจ้าหน้าที่ของเครนมาแล้วนะคะ เขาก็จะมาสาธิตนะคะ วิธีการใช้เครนให้กับพนักงานนะคะ เพราะว่า ถ้าสมมติว่าเราไม่มีเจ้าหน้าที่มาสาธิตนะคะ พนักงานอ่ะก็คือเขาจะใช้ เหมือนกับใช้ผิดวิธีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือจะมีเจ้าหน้าที่มาสาธิตเครนนะคะ เจ้าหน้าที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินนะคะ เขาก็จะมาสาธิตวิธีการยืดเครนนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเครน5 ตันนะคะ นี่ค่ะ FTR คันนี้นะคะใช้เงินอยู่ที่ ราคาทั้งหมดเลยนะคะ ราคารวมนะคะก็คือ2.7 ล้านนะคะ2.7 ล้านนะคะ รวมทั้งกระบะรวมทั้งเครน รวมทั้งตัวรถนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเขาก็จะสาธิตวิธีการยืดเครนให้ดูก่อนนะคะ ยืดเครนได้สุดเท่านี้นะคะ อันนี้คือยืดสุดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆเลยนะคะ จะนานนิดนึงนะคะ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็น FTR 240 แรงม้านะคะ ความยาวนะคะจะอยู่ที่7 เมตร 6นะคะ น้ำหนักรวมนะคะ15 ตันนะคะ ถ้าใครสนใจก็ ทักสอบถามมาหาพี่อ้อได้เลยนะคะ ยินดีให้คำแนะนำนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกระบะ ต่อคอกนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็เปิดได้นะคะ อันนี้คือพร้อมจดทะเบียนเลยนะคะ ดูไปเรื่อยๆเลยนะคะ อาจจะนานนิดนึงนะคะ แต่บริษัทลูกค้าจริงๆแล้วอยู่แถวๆสวนผักนะคะ แต่ว่าอันนี้คือเป็นเหมือนโรงงานนะคะ มันจะมีบริเวณกว้างๆนิดนึงอะค่ะ เพราะว่าการใช้เครนนะคะ คือต้องใช้บริเวณกว้างๆนิดนึงในการสาธิตนะคะ อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จ อันนี้คือการเก็บเครนแล้วนะคะ ถึงขั้นตอนการเก็บแล้วนะคะ ว่าเก็บยังไงอะไรยังไงนะคะ คือจะมีเจ้าหน้าที่สาธิตให้ตลอดเลยนะคะ
Give it to me like.
อันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ก็ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็สอบถามข้อมูลได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ กดติดตามนะคะ กดถูกใจให้พี่อ้อนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ จะได้ทำคลิปมาให้กับลูกค้าดูกันนะคะ อันนี้คือเก็บเครนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตรวจสอบกันนิดนึงนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวนี้พี่อ้อไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ